แล้วไหนแถว โอ้กำลังสอดกันกำลังสอดก็พี่กำลังกำลังสอด กำลังสอด โอ้ โอ้ ฝามันขีนดิ
โนลัน ตัวอิหยังอ่ะ อิหยังน่ะขวดอิหยัง
อะไรครับ
เอามาเบิ่งดู
มึงดูมันหนักกว่านะ
เบิ่งเร็วเบิ่งดูเบิ่งน้ำดูอิหยัง อิหยังอยู่ในหัน
แมงขี้โป่มครับ
ฮะอิหยังอยู่ในหัน
อืมอืม
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำแน่
อืมอืมไต่หัว
เบิ่ง
ไต่
อันโนลันเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งน้ำดูตัวอิหยังอ่ะ ตัวอิหยังเบิ่งดู ตัวอิหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งไกลๆดูเบิ่งไกลๆ เบิ่งเอามือออกเบิ่ง ตัวอิหยังเออตัวอิหยังน่ะ ตัวหยัง ตัวหยังลูก ฮะตัวหยัง
แต่กันบังคับ
ฮะ ตัวหยัง มันคืออะไร มันคืออะไร
มันคือกิ้งโต
เอามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร
มันไต่งอบๆเห็นปะ มึงก่อนมันไต่อยู่
โนลันดูสิ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เมื่อตายก็ยังสีลูกโอ้ย ว่าดีดอกหัวจะขวาง
เบิ่งเบิ่งมึงว่าตัวอิหยัง ตัวหยังลูกตัวหยัง ตัวหยัง
แมงขี้ผม
เมียงอะไร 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 เมียงอะไร
แมงขี้ผม แมงขี้ผมนั่น
โนลันยันบ่โนลัน โนลันยันบ่ เอาเปลี่ยนเอาเล่นติ
เปลี่ยนแล้ว
โนลันยันบ่นั่นยันแมงบ่นี่เอาบ่แมงอ่ะ แมงหยังเบิ่งแมงหยัง แมงหยัง เทมาเทออกมาเล่นคือสิคุบมวนเนาะ สิคุบท่านบ่ล่ะ สิค้านไว้ท่านจิโปมบ่ ฮะสิค้านท่านจิโปมบ่
โอ้เขาเอิ้นใส่ชุดอันนี้เขาก็ใส่สงกรานต์กันตัวนั่นล่ะ ชุดสงกรานต์ตัวนี้
เอานี่เอานี่สิไปใส่ มึงมันตายไปเบิ้ง เบิ้ง เอาแก้วเบิ้งเอามาเบิ้ง
ใส่เงินใส่เงินวัน
เบิ้งเบิ้งมันกัดขาดิกัดขาคนน่ะแม่กัดขาคนน่ะแม่ กัดขาคนน่ะแม่
วันนี้วันวันวันนี้วันที่ตายอ่ะ
กัดขาคนน่ะแม่
เพราะว่าข่อยสั่นแห้ง <laughs> มันยังตัวเดียวจริงมันตายอ่ะ
<laughs>
ตัวบักง่ายๆก็มูน่ะ
อืมข่อยสั่นแห้งเด้บัดติ
อืม
อันข่อยสิเอาตีกันกับแก้วด้วยนั่น
เพราะว่าสิว่าท่านนี่ไว้ขี้อ่ะเจ้าก็
อะ เอาไปใส่ละขวดข่อยเสียขวดไปใส่ละ
ตายหมดแล้ว
โอ้ยอย่าไปจับของข่อย
อุ้ย
บ่เล่นแต่ว่างไว้ข้างตัวเอาขอได้บ่นี่ขอได้บ่นี่ ขอได้บ่นี่ ขอเด้อ ขอได้นี่ เอาบ่ บ่เอาแล้วมันบ่นี่ เอาบ่ สิเอาอีกบ่นี่ บ่เอามันบ่ บ่เอามันบ่ เอาไปเลยเด้อ เอานะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ อ่ามันก็คานกลับมาคือเก่า ถือเอา
แต่เขาก็เก่งแต่ว่า คือจับเหนียวสิ เดี๋ยวจะไปอุ้มนั่นน่ะถูกกระโปงดิถึง
อย่าไปสวบนะลูกอย่าไปสวบนะ ถือซื่อๆอย่าไปสวบนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห้ามสวบ
เดี๋ยวน้ำมาล้างอ่ะ